ผมไม่รู้ว่ายังมีคนอยากดูเกมนี้อยู่ไหมครับผมแต่ว่า เอาเป็นว่า ผมจะเล่นเกมนี้ให้จบแล้วกันเพราะว่าผมชอบงานสีแล้วก็คุณภาพของเนื้อเรื่องเกมนี้มากคือจริงๆเกมนี้มันดีมากเลยนะแต่ว่าอาจจะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยสนใจนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นเกมที่ไม่ค่อยได้ดังด้วยแหละแต่ว่า เอาเป็นว่าเรามาจะดำดิ่งสู่เนื้อเรื่องของเกมนี้แล้วกันนะครับผมไป ลุยต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับก็คือเราขึ้นลงเราทะลุลิฟต์ตัวนี้มาใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาบนโผล่บนนี้นั่นเองนะครับผม อย่างที่บอกน้องหัวดำตัวนี้ก็คือ สวัสดีรถไฟ น้องหัวดำนี้เขาจะอยู่ได้แต่เฉพาะในเงามืดเท่านั้นนะครับผม อันนี้ตัวรถไฟ จะเลื่อนไปตามของเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้อง เอาน้องมานี่ก่อน นี่ผมว่ามันต้องอย่างนี้ น่าจะได้นะแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นน้องคนนี้ครับน้องเงาของเรา นี่ที่นี่ใช่ เหมือนที่ฉันเห็นจริงๆใช่ไหมเนี่ยถ้าแปลผิดขออภัยนะครับผม อย่างที่บอกไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะ น้องผ่านปะวะ อ๋อได้อยู่ โอเคหลังจากนั้นเราจะขยับน้องมานี่นะครับผมแล้วเอารถไฟมาเลื่อนมาอยู่ตรงนี้ แบบนี้นิดนึง แล้วก็เอา เดี๋ยวนะขอคิดก่อน เราจะเอาน้องเงาโดดขึ้นไปข้างบนแล้วกันครับ น่าจะได้อยู่นะ ต้องคอยดูครับ เอารถไฟมาอีกทีนึง นี่ไง น้องก็จะขึ้นมาข้างบนแล้ว เอาน้องรถไฟโดดมาเลยปึ๊บ ดูเหมือนว่ามันมีคำ ฉันก็รู้สึกว่ามันคุ้นเคยนะแต่ว่าก็ยังไม่คุ้นชินเลยนะ ใช่ป่าวะแปลอย่างงี้ป่าวะ It feels similar but มันดูเหมือนนะแต่ว่ามันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ อ่ะโอเคเอาน้องกลับมา วิ อาจจะเล่นอุ้ยไปไม่ได้ด้วยว่ะ ไปไม่ได้อะ น้องกระโดดได้หรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจว่าน้องกระโดดได้ไหมอะ เอ้ามันไปอย่างนี้ได้เหรอ ผมเดินผ่านมาได้ยังไงเนี่ยมันเป็นแสงไฟไม่ใช่เหรอ งงเลยครับ โอเคผมเอาอันนี้ก่อน ผมจะไปเอานกยังไงอ่ะ ผมจะไปเอานกยังไงได้บ้างอ่ะ ผมไปเอาไม่ได้อ่ะ ผมไปเอาน้องนกไม่ได้อ๋อต้องปิดไฟก่อนปะ ปิดไฟได้ไหมปิดปุ่มได้ไหมครับปิดไม่ได้ ผมไปเอาน้องนกไม่ได้ทุกคนอยากไปเอาน้องนกอ่ะ ผมไปเอาน้องนกไม่ได้ ได้ละ ได้ละกลับมาได้แล้ว <laughs> เฮ้เพื่อนรักไม่ใช่ เพื่อนอย่างนั้นเหรอ อ่ะออมกลับมาครับ เอาน้องเข้ามาเสียบตรงนี้ และเอาน้องเงาเข้ามา ไปต่อเล่นกับน้องรถไฟต่อเนี่ยแหละครับยาวๆไป ผมว่าเราก็ต้องเดินน้องไปก่อน เอาน้องสุด แล้ว
Hang in there, Moon.
แขวนอยู่ตรงนั้นนะเจ้าพระจันทร์ ผมไม่น่าเดินผ่านได้ปะเอาเดินผ่านได้วะ เอาล่ะ เรามาคิดกันดีกว่าว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าตรงนี้น้องขึ้นไปไม่ได้ครับถ้าปีนขึ้นไปก็คือหัวแตกแน่ อย่างที่เห็น คิดกัน มาคิดก่อน
Hey, doggy.
เฮ้ยเจ้าหมาน้อย นี่ไงกล่องครับผม ดันยังไงได้บ้าง ให้รถไฟมาได้นะครับ เราก็จะเอาน้องมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะดันกล่องกลับคืน นี่ น้องก็จะได้ข้ามมาได้ แล้วถ้าเราจะเอา น้องนกล่ะเราก็ต้องดันให้น้องขึ้นมาสูงขึ้นนั่นแหละ น้องก็จะโดดเก็บนกได้สุดยอด จำได้ไหม remember อ่ะโอเคแล้วก็อีกตัวหนึ่งไปได้เลยนะครับ อุ้ยมีตัวอะไรด้วยอ่ะเหมือนกาน้ำเลย เล่นเป็นไดโนเสาร์อยู่ เล่นเป็น ไดโนเสาร์กับช้างครับเอาชนกันอยู่ น่าจะเป็นความทรงจำวัยเด็กหรือเปล่า ไม่ชัวร์อันนี้เหมือนเป็นแบบคล้ายๆความทรงจำวัยเด็ก ยังไงอย่างนั้น
Come on, climb on.
วันนี้สิปีนขึ้นมาเลย งั้นแปลว่าผมต้องเอาอันนี้ก่อน อ่ะต้องดันมาอย่างนี้ ให้น้องเงามาก่อนครับน้องเงาโดดมานี่ชึบ จากนั้น เราต้องเอาน้องมานี่ เอ้ย ลืมดู ต้องดันกล่องนี้ไป สุดยอด จากนั้นเอาน้องกล่องมานี่ โอเคประมาณนี้ และให้น้องเงาโดนขึ้นยืนขึ้นไปครับผม แล้วก็ ดึงอันนี้มาเพื่อจะได้สูงขึ้น เสร็จปุ๊บจะได้โดดผ่านได้ เราต้องดันกล่องอันนี้ไปก่อน ดันกล่องอันนี้มาก่อน ฮึบ นี่ดันมาฝั่งนี้ ตรงนี้ได้อยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ จากนั้นเปลี่ยนเป็นน้องเงา โดดลงมาตรงนี้ สุดยอด โอเค เข็นกล่องมาเลยนะจ๊ะ ขอบคุณนะ thank you เกมมันเนิบๆธรรมดานะ แต่เพลงมันดีมากเลย ที่นี่มันดูแปลกไปนะ ที่นี่มันดูต่างออกไปนะ ที่นี่น่ะ เปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันเองก็ไม่แน่ใจ เพราะฉันไม่เคยมาอยู่ที่นี่เลยน่ะ เจอน้องรถไฟอีกแล้ว
Nah.
ไปไม่ได้อ่ะ อ้อมนี่เหรอ เอาละ ปัญหาผมละ ผมจะไปยังไง เอานี่ไง ไปได้ ไม่นะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลยนะ nothing change นะครับ เอาละ เรา จะต้องเอา ให้ อันนี้มาก่อน จากนั้นเข็นกล่องอันนี้มาฝั่งนี้ แล้วเอาเข็นกล่องนี้คืนกลับไป เอาน้องเงามาครับ จากนั้น อ้าว เอาน้องไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวนะทุกคนขอหาทางแก้ก่อน โอเค เก็ตละ เอาน้องเงากลับมา แล้วเอา กล่องนี้เข็นกลับไป จากนั้น เอาน้องกล่องขึ้นมา เข็นน้องกล่องมานี่ แล้วดันน้องกล่องมาทางนี้ สุดยอด เห็นพระจันทร์ด้วย ถึงแล้วครับ น้องน่าจะปีนไปได้นะ เป็นเมฆที่ต้องห้ามหยุดนิ่ง ถูกไหม โอเค ปีนขึ้นไปเลย น้องเอาวิ่งไม่ไกลแล้ว <laughs> อ่ะ รอด้วย เผื่อต้องช่วยกัน ไป น้องดำไปเลย เรียกว่าน้องดำกับน้องเงาแล้วกันนะครับ เรียกง่ายดี ฉันซ่อมมาด้วยตัวเองเลยนะ นี่ น่าจะไอตัวนี้แหละ ไปครับ เด็กน้อยมาก เนื้อเรื่องมันเหมือนปูมาเพื่อ ฆ่าทิ้งยังไงไม่รู้ <laughs> โยนลงมาข้างล่าง โอเค ไปห้องต่อไปเลย อันนี้ เอาล่ะผมว่าผมโดดไม่ถึงแน่เลย ต้องหาวิธีก่อน นี่ผมว่าแล้วต้องเอาน้องบ้านมาก่อน นี่ครับ งั้นต้องอย่างนี้ น่าจะอย่างนี้ได้ สุดยอด เราจะเอาน้องไอ้นี่ยังไงอะ นี่ไง อย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วเอาน้องเงาโดดออกมา ชึบ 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 อุ้ย จู่ๆก็มีรถไฟพุ่งออกมา <laughs> เขาบอกให้เราตามไปเลย ตามไปได้เลย ไปครับไป เอาติดอ่ะ เราต้องเอาน้องมาแก้
Star.
ดวงดาว
Cloud.
เจ้าก้อนเมฆ และก็โอ้ย
Star again.
ดาวอีกแล้ว น่ารักว่ะ ช่วยกัน แล้วก็พากันไปสู่จุดสูงสุด พาไปที่ที่ดีกว่านี้ โอ เค
And moon.
แล้วก็ ดวงจันทร์ด้วย ดูเหมือนว่า แสงไฟน่าจะไกลออกไปนะ แต่ละอันยากมาก น่าจะเล่นยาวเลยว่ะทุกคน ผมเล่นต่อ part เดียวจบเลยได้ไหมเนี่ย น่าจะเกินไปกันนะ อ่ะ งั้นเราเอาน้องอันนี้ขึ้นเครื่องบินก่อนครับ อันนี้หมุนแล้วได้อะไรเอ่ย โอเค แล้วเราก็เอาไฟฉายมา จากนั้นก็ต้องคลึกลงมา สุดยอด แล้วก็ เดี๋ยวนะครับ อันนี้ โอเค ให้น้องเล็กลงด้วย จากนั้น เข็นไปได้ไหม เข็นเยอะไป ถูกแล้ว โอ้ ขอโทษ อะ จะล่วง เอาเป็นว่าน้องเงาต้องอันนี้ ดึงขึ้น อุ้ย เฉียวตุดไปเลย แล้วเราต้องทำยังไงครับ เดี๋ยวนะ ผมต้องขยายน้องขึ้นปะ ถูกต้อง ต้องมาอย่างนี้สิ เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้วะ งั้นต้อง ผมขอคิดก่อน อ่ะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วให้น้องกระโดดขึ้นไปข้างบนเลย ได้แล้ว ฉลาดมาก ทางนี้เหรอ ใช่ ทางนั้นแหละ แต่ว่า <laughs> น้องแค่ตกลงไปไง ฮึบ ไม่ถึงไม่ถึง ฮึบ โอเค ให้น้องเงาเล่นไปก่อนเลยกันครับ น้องเงาน่าจะเล่น ง่ายกว่า ไปข้างล่าง เหมือนน่าจะประมาณว่าโลกของฉันกับโลกของเธอมันต่างกันอย่างนี้เหรอ ผมแปล ไม่ work เลยวะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม โอเคเดินไปเลยครับ สุดยอดทางเริ่มเล็กลงเรื่อยๆ ทำไมมันดูเหมือนมีแต่ขวากหนามยังไงไม่รู้ ชึบ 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 ลงข้างล่าง เย้ ฮึบ ฮึบ เรียบร้อย อ่ะเอาใหม่ ฮึบ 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 โอเค อ่ะลงมาตรงนี้ แล้วก็โดดขึ้นยาวยาว You need to go get away out here นะครับเราต้องออกหาทางออกจากที่นี่ ผมรู้สึกว่าเริ่มมีแต่หนามแล้วอะตอนเนี้ย น้องมืดของเรา น้องมืดของเราจะตกไปเนี่ย ไอสะพานนี่น่ารักจังฉันสร้างมาด้วยตัวเองเลยนะ สร้างด้วยดินสอกับ ไพ่ทำไมเสียงเพลงมัน เริ่มบิ้ว ต่อครับต่อ เสียงเพลงบิ้วยังไงก็ไม่รู้ มันง่ายหรือยากกันนะที่จะ หาทางออกจากที่นี่น่ะ เพลงแม่งบิ้วจัด อันนี้กล่องทำอะไรเอ่ย ชึบ แล้วสิ ผมต้องอันนี้ลงก่อนวะ จากนั้นให้น้องมาอยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ ผมมีลางสังหรณ์ว่าต้องใช้ โอเค อ๋อเพื่อเอาไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าเพื่อเอา ไม่ได้วะติด เอาลงมาก่อน อ้ายน้องตาย <laughs> งั้นต้องยังไงดีวะเนี่ย อย่างนี้ได้ไหม โอเค งั้นแปลว่าระหว่างนี้เราก็ต้องสลับไป ฮึบ นี่ สุดยอด ผ่านมาได้แบบง่ายๆ จากนั้นเอาน้องลงมาครับ แล้วเข็นอันนี้ปะวะ อ่ะ ช่วยให้น้องสูงขึ้นไปได้ ฮึบ แป๊บนะ โอเค ตรงนี้ จากนั้นดึงคันโยกอีกรอบ อ่ะ กลับมา เย้ ผ่านแล้ว แล้วตรงนี้ล่ะ ที่ต่อไป หยาบแล้วทุกคน อ่ะ งั้นผมต้องอันนี้ แล้วดันน้องไปอีก ไม่ได้แล้วครับ ดันได้แค่นี้ งั้นต้องอีกที่หนึ่ง น่าจะมีตรงจุดอื่นนะ
Mind the train. What?
ระวังรถไฟนะ ไม่ใช่ ระวัง ถูกแล้ว ระวังรถไฟนะ ฉันจะสร้างมันอีกครั้งนะ โอเค น้องเงาเล่นยากแล้วตอนเนี้ย แล้วก็สร้างมันอีก น้องเงาเนี่ยเล่นยากมาก ชึบ น้องเงาแบบว่าต้องผจญภัยขวากหนามระหว่างที่น้องดำเล่นง่ายกว่า มันก็เหมือนชีวิตจริงของคนเรา มันไม่ได้ง่ายเหมือนกับในความฝันใช่ไหมล่ะ เพราะในความฝันอะไรอะไรมันก็ง่ายหมด แต่ว่าในโลกความเป็นจริง เราก็ต้องสู้มันต่อไป อ่ะ กลับมาเป็นน้องดำ เราจะสร้างอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เล่นยากมากเลยวะทุกคน โอ้โอ้น้องตาย ใครจะไปอาจทราบได้ อ่ะ รอไปก่อนครับ น่าจะมีอันที่สองโผล่มา ไปอันนี้แล้วกันนะ วิ่ง หลบตรงนี้ โอเค มา ขึ้นมาที่น้องอันนี้ เราก็ต้องสู้เหมือนกัน ได้ไหมครับ เราต้องปีนขึ้นไปสูง ให้เร็วที่สุด ให้เร็วที่สุด สุดยอดแล้วปีนลง นอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมต้องลงตรงนี้สิ นี่ ผมต้องลงตรงนี้ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบดี เกือบดี ไม่ได้ ทำไงดีล่ะ ผมจะ ทำยังไงให้ รู้แล้วรู้แล้ว ผมต้องลงตั้งแต่ตรงนี้ครับ นี่ลงตั้งแต่ตรงนี้สุดยอด ชึบ จากนั้นเก็บนก สุดยอดสุดยอดสุดยอด ทำได้ยังไงเนี่ย เก่งจริงๆเลยคนคนนี้ เก่งจริงๆทำได้ยังไงนะ <laughs> มันยังปั่นเลย อ๋อติด โอเคหลบตรงนี้ได้ เกือบแล้ว จากนั้นหลบตรงนู้นครับ มุมนี้มุมนี้มุมขวานี้มุมขวานี้มุมขวานี้ แล้วก็มีมุมขวาอีก ได้อยู่ ตรงนี้ วิ่งอย่างไกลอะทุกคน อีกรอบนะ รอจังหวะนี้ครับ วิ่งไป ได้เช่นเดียวกัน สุดยอด โอ้น้อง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 สวย
This is my playground.
ที่นี่มันเป็นที่เล่นของ ฉัน
Don't you want to play with me?
ต้องการเล่นกับฉันไหม อ่ะไปเอาน้องนี้มาก่อน ชุบ โอ้เป็นลิฟต์ขึ้นไปเลยโคตรพรีเมียม น้องต้องวิ่งไปไกลแค่ไหนเนี่ย ลองพยายามให้มากขึ้นอีก try harder ด้านล่างนะครับ ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าฉันจะ ทำให้มันดีขึ้นได้ยังไง เพลงมันเริ่มมืดแล้วว่ะเพลงมันเริ่มไม่สดใสเหมือนตอนแรกแล้วทุกคน เพลงมันแบบว่าฟังนะ พยายามให้มากขึ้น try harder นะครับด้านล่างเพลงมันแบบไม่สดใสเหมือนตอนแรกอ่ะ get feel วะ ผมพลาดอะไรไปวะ ไม่มีอะไรที่ผมตกเนาะโอเคผมนึกว่าแบบไม่ได้เก็บนกอะไรอย่างงี้ เก็บ achievement ให้ครบนะครับ ในการที่จะ ทำเกมนี้ให้ดีที่สุดคือต้องเก็บ achievement ให้ครบ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาล่ะยากขึ้นทุกที กดเหรอ
Go forward.
อ๋อ งั้นต้องเอาน้องมาวางตรงนี้เราจะได้ กระโดดข้ามไปได้นะครับเพื่อฉายไฟ ชึบ ยังตามอยู่ใช่ไหม ตามอยู่สิ เราก็ มา อ้าวได้แล้วนี่หว่า แค่นี้เองน่าจะต่อไปน่าจะ advance ขึ้นครับ advance ขึ้น for sure ลงด้านล่างเลยงั้นนะ โอ้ อยู่ดีๆก็หัวแตก <laughs> บอกด้วยนะว่าระวังหัว
Close it.
ปิดเลย ตกใจ เราสั่งได้อย่างนี้เลยเหรอ อ๋อลืมไปนี่มันเป็นโลกของเราอะเนาะ เอาน้องลงมาก่อน จากนั้นนะครับ เราก็ดันกล่องนี้ไป โอเค เอาน้องอะจะได้ฉายไฟตรงนี้ได้ หรือเราต้องเข็นไปวะ นี้ได้เลย แต่ว่าน้องมันมีหนามอ่ะ งั้นเราต้องตรงนี้ เอาน้องใส่เข้าไป จากนั้นฉายไฟ สุดยอด ฉลาดอ่ะ คนนี้มันฉลาดจริงๆ ฉันพยายามที่จะตามนะ โดยที่ไม่เร่งเธอน่ะ ตามเธอไปเพื่อที่จะไปทางออก แต่ตอนนี้เราตามเธออยู่ <laughs> เราต้องตามเธอหรือเธอต้องตามเรากันแน่
Stop watching.
เลิกดูได้แล้ว เราทำถูกไหมเนี่ย โอเค ผมว่าเมื่อกี้น่าจะตายนะครับ ลองดู อ๋อไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นึกว่าจะตาย อ่ะ ต่อเลย ฟิว ทำไมห้องมันมืด เริ่มมืดแล้ววะ เฮ้ย แต่มันสวยว่ะ ฉากมันสวยมากเลยอะ โอเค เหมือนสร้างไปสะพานนะครับ น่าจะขึ้นไปด่านต่อไป The Escape นะครับผม แล้วทุกอย่างมันหายไปไหนกันนะ Where did everything go? โอเค เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผม เอาเป็นว่าเราจะค่อยๆเล่นไปทีละ part แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนยังจะอยากดูเกมนี้อยู่ไหม แต่ว่าผมตั้งใจจะเล่นเกมนี้ให้จบ เพราะว่าเกมมันดีตามที่ผมคิดนะ ผมรู้สึกว่าเกมมันดี แล้วก็ผมได้อาจจะได้ฝึกภาษาอังกฤษเล็กๆไปในตัวด้วยแล้วกัน คำบางคำที่ไม่รู้ แต่ว่าบางคำที่แบบแปลได้ก็จะแปลให้แล้วกันนะครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม เกมเริ่ม dark ลงไปเรื่อยๆ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เย้ บ๊ายบาย เอาน้องมาล่าๆหน่อยสิ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายนะครับ